ฮัลโหลที่รัก ใบหย่าเซ็นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ในที่สุดเมียผมก็ยอมเซ็นสักที เออไม่ใช่เมียสิเมียเก่า เดี๋ยวผมไปรับคุณนะ ต่อไปก็ต่างคนต่างอยู่ล่ะ อย่ามาติดต่อหาผมอีกผมจะไปหาเจ๊รวยๆของผมละ
คุณคะ อย่าเพิ่งไปสิคะ เราตกลงกันแล้วไม่ใช่เหรอคะ ว่าบ้านเป็นของคุณ ส่วนลูกเดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง
คุณอยากได้ลูกงั้นเหรอ ได้สิ ผมไม่อยากได้ลูกติดอยู่แล้วเด็กเล็กเลี้ยงก็ยาก ผมก็แค่อยากได้ของที่เป็นของผม ที่รัก คุณดูนี่สิ
โหก้า นี่มันเรื่องจริงเหรอ เขายกบ้านกับรถให้คุณหมดเลยเหรอ ดีจังเลยอะ ไป เดี๋ยวฉันพาคุณไปนั่งรถชมวิวกัน
ฮัลโหลที่รัก นี่ก็ดึกมากแล้วทำไมคุณยังไม่กลับมาอีก ผมทำกับข้าวรอคุณก็เสร็จตั้งนานแล้ว นั่งรอคุณคุณก็ยังไม่กลับมาอีกจนกับข้าวเย็นหมดแล้วเนี่ย
นี่ทำไมทำตัวน่ารำคาญแบบนี้เนี่ย ตอนนี้ฉันยังไม่ว่าง ฉันกำลังเล่นไพ่อยู่กับเพื่อนเนี่ย คืนนี้ฉันไม่กลับบ้านนะ น่ารำคาญชะมัด แค่นี้แหละ
ฮัลโหลนี่คุณฮัลโหล ที่รักทำไมในบัตรนี้เงินผมไม่เหลือสักบาทเลยล่ะ
ฉันเอาไปเล่นไพ่แพ้หมดแล้วอ่ะ
อะไรนะ นี่มันเงินค่ารักษาแม่ผมนะคุณเอาไปเล่นพนันทำไมไม่ถามผมสักคำ ทำไมคุณนิสัยเสียแบบนี้เนี่ย
ตอนนี้คุณก็รู้แล้วนี่ว่าฉันเอาไปแพ้หมด ทำไม คุณจะทำอะไรฉันเหรอ
นี่คุณลองคิดดูดีๆนะคุณทำแบบเนี้ยสมควรไหม วันๆคุณก็คิดแต่จะเอาเงินไปเที่ยวไปดื่มไปเล่นพนันกับเพื่อน เดือนที่แล้วคุณก็เอาบ้านหลังนี้ไปกู้เงินใช้ส่วนเดือนนี้คุณก็เอาเงินค่ารักษาแม่ผมไปแพ้พนันอีก แล้วแบบนี้ เราจะใช้ชีวิตต่อกันยังไงล่ะ
ที่ฉันไปเล่นการพนัน ก็เพราะจะหาเงินมาเลี้ยงคุณไม่ใช่เหรอ พูดมากทำไม น่ารำคาญเข้าใจไหม แล้วยังยืนอยู่ทำไมเนี่ย รีบไปทำกับข้าวสิ
แปะ นี่ทำไมคุณกินข้าวก่อนแล้วไม่เหลือกับข้าวไว้ให้ผมเลย ผมทำงานมาทั้งวันข้าวสักคำยังไม่ได้กินเลยผมหิวจะแย่อยู่แล้วเนี่ย
อ้าว นี่ฉันก็เหลือให้คุณแล้วไง ถ้าไม่พอ คุณก็ไปทำข้าวต้มกินเองสิ อย่ามาบ่นได้ไหม ฉันไม่อยากฟัง
เอ้าที่รักกลับมาแล้วเหรอคะ ไปล้างมือก่อนสิ วันนี้ฉันทำซุปของโปรดคุณด้วยนะ
โห ดูน่ากินจังเลย ฝีมือคุณนี่สุดยอดตลอดเลยนะ
อืม กลับมาจากข้างนอกต้องล้างมือก่อนนะ จะมาจับอาหารแบบนี้ไม่ได้ เดี๋ยวฉันป้อนคุณเอง คงจะหิวน่าดูสินะเนี่ย กินนี่รองท้องไปก่อนนะ อร่อยไหม
เราหย่ากันเถอะ
อะไรนะ ฉันให้โอกาสคุณพูดใหม่อีกครั้ง
ผมผิดเอง ที่ไม่ได้ศึกษาดูใจกับคุณก่อนอะถ้าผมรู้ว่าคุณเป็นนิสัยแบบนี้นะผมก็คงไม่เอาคุณหรอก
นี่คุณว่าฉันเหรอ ก็ที่ฉันเป็นแบบนี้ก็เพราะต้องหาเงินมาเลี้ยงคุณไง ไม่งั้นจะมีเงินใช้จ่ายอยู่ทุกวันนี้เหรอ
ผมทนต่อไม่ไหวแล้วจริงๆเราหย่ากันเถอะ
เออ อยากหย่าก็หย่าเลย ฉันก็ไม่อยากอยู่กับคนแบบคุณหรอก
ไอ้เชี่ย ผมรักคุณนะปุ้ยฝ้าย
ฉันก็รักคุณค่ะ
ผมสัญญานะผมจะไม่มีวันทิ้งคุณไปไหนเลย ปุ้ยฝ้าย
ก้า
ปุ้ยฝ้าย คุณมาเดินเล่นเหรอ
ฉันมาธุระแถวนี้พอดีอ่ะ คุณมีอะไรหรือเปล่า
บังเอิญจังเลยเนาะผมก็มาเดินเล่น อยากเจอคุณอยู่พอดีเลย ก็เจอจริงๆด้วย
ทำไมคุณถึงอยากเจอฉันล่ะ แล้วภรรยาคุณไปไหน
ตอนนี้ผมไม่เหลือใครแล้ว ผมเพิ่งหย่าไปกับผู้หญิงคนนั้น ข้าวของผมไปจนหมดเลยผมไม่เหลืออะไรเลย
ตอนนี้คุณคงเข้าใจความรู้สึกของการไม่เหลือใครแล้วใช่ไหม ว่ามันเจ็บปวด ว่ามันทรมานมากแค่ไหน ตอนที่คุณทิ้งลูกกับฉันไป มันก็ไม่ต่างจากความรู้สึกของคุณตอนนี้เลย
ผมเข้าใจแล้วครับ มันคงเป็นเวรกรรมของผมเองแหละที่ทำกับคุณไว้
ตอนนั้นบ้านฉันก็ไม่มี เงินฉันก็ไม่มี แถมโฉนดที่ดินคุณยังของฉันไปอีก ฉันเหลือแค่ตัวเปล่า แล้วไหนจะลูกอีก ฉันต้องเหมือนคนเล่ร่อน ต้องคุ้ยขยะกิน คุณรู้ไหมว่าฉันลำบากมากแค่ไหน
ผมขอโทษนะ ตอนนี้ผมเข้าใจแล้ว คุณให้โอกาสผมได้ไหมครับ ผมสัญญาเลยนะ ผมจะไม่ปล่อยคุณไปไหนอีก
ในเมื่อวันนั้นคุณเลือกที่จะเดินออกไปจากชีวิตฉันกับลูก คุณก็ไม่มีสิทธิ์มาขอโอกาสอะไรทั้งนั้น
ผมขอโทษจริงๆนะปุ้ยฝ้าย เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมกันเถอะนะ
ปุยฝ้าย ปุยฝ้าย นี่น้ำโปรดของคุณอ่ะผมซื้อมาฝากอ่ะ
ขอบคุณนะคะที่รัก เออก้า นี่แฟนของฉันเองอะ เขาชื่อเคน เขาดูแลฉันดีมากเลยนะ และเรื่องของเราสองคน คงเป็นไปไม่ได้แล้วล่ะ ขอบคุณนะ ที่วันนั้นทิ้งฉันไปอะ ไปกันเถอะค่ะที่รัก
กล้วยไหมคะ
นี่คุณ เอาเงินให้ฉันหน่อย
เมื่อกี้ฉันก็เพิ่งให้คุณไปนี่
ใช้หมดไปแล้ว รีบเอามาให้ฉันอีกหน่อย
ฉันมีแค่นี้แหละ
แค่นี้เองเหรอ เงินแค่เนี้ยเลี้ยงข้าวเพื่อนมื้อหนึ่งยังไม่พอเลย
แต่ฉันไม่มีเงินแล้วจริงๆนะ
รีบเอาออกมาซะก่อนที่ฉันจะตบแก
เงินนี้มันเงินเรียนพิเศษลูกนะ
มองอะไรกัน
น้อง
คะ
คนเมื่อกี้นี่เขาเป็นใครเหรอ ทำไมถึงทำกับน้องแบบนี้
เขาเป็นสามีหนูเองค่ะ
ฮะ เป็นสามี แล้วทำไมเขาถึงทำแบบนี้กับน้องอะ
ช่างเขาเถอะพี่ วันๆน่ะไม่ทำอะไร เอาแต่เที่ยว แถมยังขอเงินหนูไปเลี้ยงเพื่อนอีก หนูไม่รู้จะทนกับเขาได้อีกนานแค่ไหน
แต่คุณขายของทั้งวันแบบนี้ ก็ขายได้ไม่เท่าไหร่นี่ แล้ว ปกติเขาชอบไปกินเหล้าที่ร้านไหนอะ
ร้านหน้าปากซอยเนี่ยค่ะ
งั้นเดี๋ยววันนี้ผมขอเหมาหมดนี่เลยนะ
ขอบคุณค่ะ
นี่ เมนูแนะนำร้านคุณอะมีอะไรบ้าง ของแพงๆนะเอามาเสิร์ฟให้หมดเลย
นี่
เออนี่มันคนที่มาซื้อของที่ร้านเมื่อกี้นี่ คุณมาทำอะไร
ผมก็ชอบดื่มเหมือนกัน ถ้าคุณไม่ถือสา ผมขอนั่งด้วยนะ
ได้สิมานั่ง
เออคุณ พวกคุณสองผัวเมีย มีเรื่องอะไรกันเหรอ
เมียผมเหรอ วันๆขายแต่ผักผลไม้ไม่มีปัญญาอะไรเลยเงินที่หาได้แต่ละวันยังไม่พอผมเลี้ยงเพื่อนเลย แถมยังขี้บ่นอีก ผมรำคาญจะตายอยู่แล้ว
มันก็เรื่องปกตินี่ ที่เขาบ่นก็เพราะเขาหวังดีไม่ใช่เหรอ
แต่คนที่ผมเลี้ยงข้าวอ่ะ ก็เป็นเพื่อนผมทั้งนั้น เขามีสิทธิ์อะไรมาบ่นผม
สิทธิ์อะไรงั้นเหรอ สิทธิ์ที่เขาเป็นภรรยาคุณไง คนที่จะอยู่เคียงข้างคุณไปทั้งชีวิตก็คือเขา ถ้าหากคุณเป็นอะไรขึ้นมา ก็มีแค่เขานั่นแหละที่คอยดูแลคุณน่ะ
เขางั้นเหรอ รอบตัวผมอ่ะมีเพื่อนดีๆเยอะแยะ ผมจะหวังให้เขามาดูแลผมทำไม
ไม่ใช่ว่าผมว่าคุณนะ เพื่อนพวกนั้นของคุณน่ะ พึ่งพาไม่ได้หรอก ถ้าคุณไม่เชื่อ คุณก็ลองโทรหาเพื่อนดูสิ ลองบอกเพื่อนดูว่าคุณไม่สบาย อยู่โรงพยาบาล ให้เขามาเยี่ยมหน่อย ดูสิว่าจะมีกี่คนมาเยี่ยมคุณ ถ้าเพื่อนคุณอ่ะ มาทั้งหมดนะ มื้อนี้ผมเป็นคนเลี้ยงคุณเอง
ได้ คุณพูดเองนะ เดี๋ยวผมจะแสดงให้คุณดูว่าเพื่อนผมแต่ละคนเป็นยังไง คอยดูนะ เฮ้ยเพื่อน ตอนนี้กูมีปัญหานิดหน่อยวะ อยู่ที่โรงพยาบาลอ่ะ มึงมาหากูหน่อยได้ไหม
กูไม่มีเวลายุ่งอยู่ เค
เอาใหม่คนนี้ไม่นับนะ เดี๋ยวผมลองโทรหาคนอื่นดู ฮัลโหลพี่ ตอนนี้ผมมีปัญหานิดหน่อย ผมขอยืมเงินกับพี่ก่อนหมื่นนึงได้ไหม
นี่น้องพูดอะไรไม่ได้ยินเลยอะ ตอนนี้พี่ยุ่งอยู่ค่อยว่ากันนะ
ฮัลโหลพี่ ฮัลโหล ฮัลโหลได้ยินไหม
โทรต่อสิคุณ
คุณคอยดูนะ คนนี้ช่วยผมแน่นอน ฮัลโหลเพื่อน ตอนนี้กูเจอปัญหานิดหน่อยว่ะ อ้าว
เอางี้ คุณลองโทรหาภรรยาคุณดูสิ ฮัลโหลน้อง ตอนนี้แฟนน้องเป็นลมอยู่ที่ร้านเหล้าหน้าปากซอยอ่ะ น้องรีบมาดูเร็ว รอดู
เคน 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 คุณเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ
แม่ผมต้องขอโทษคุณด้วยนะ ที่ผ่านมาผมทำไม่ดีกับคุณ
คุณ ผมจะบอกคุณนะ การใช้ชีวิตคู่อ่ะ ต้องเข้าใจกัน และคอยช่วยเหลือกัน คุณเป็นผู้ชายอ่ะ เป็นผู้นำของครอบครัว คุณต้องทำหน้าที่ตัวเองให้ดี แฟนคุณอ่ะ ยอมฝากชีวิตไว้กับคุณ เพราะเขามั่นใจในตัวคุณ ว่าคุณจะดูแลเขาได้
ผมเข้าใจแล้วครับ ต่อไปผมจะทำดีกับคุณให้มากๆนะ เราจะช่วยกันทำมาหากินไปด้วยกันนะ
เราจะสู้ไปด้วยกันนะ
เฮ้ยนี่คุณทำอะไรเนี่ยหยุดเดี๋ยวนี้นะ เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้นะ หยุดเดี๋ยวนี้นะ หยุดเดี๋ยวนี้นะ กล้าดียังไงมาแย่งของคนอื่นแบบนี้เจอดีแน่
เฮ้ยคุณ หยุดเดี๋ยวนี้นะ มีเรื่องอะไรค่อยๆคุยกันก็ได้นะครับ อย่าใจร้อนแบบนี้สิ
ก็เขามาแย่งของผมอะจะไม่ให้ผมใจร้อนได้ไง
คุณครับ เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ ทำไมคุณต้องไปแย่งของเขากินด้วยครับ
น้องชายฉันป่วยหนักมาก ที่บ้านไม่มีเงินรักษา เลยต้องมาหางานในเมืองทำ นี่ฉันก็หางานมาได้เดือนกว่าแล้ว ไม่มีที่ไหนรับฉันเข้าทำงานเลย เงินทั้งหมดที่ฉันมี ฉันก็ใช้จ่ายไปจนหมดแล้ว ฉันไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้ว ฉันไม่รู้จะทำยังไงจริงๆค่ะ ตอนนี้ฉันก็หมดหนทางแล้ว ก็เลยต้องมาแย่งของกินคนอื่นเขาแบบนี้ ฉันไม่ได้ตั้งใจนะคะ ฉันต้องขอโทษจริงๆค่ะ
คุณครับ แล้วของกินที่คุณผู้หญิงเขาแย่งไปทั้งหมดเท่าไหร่ล่ะครับ เดี๋ยวผมช่วยเขาจ่ายเอง
ช่างมันเถอะ เงินก็ไม่ได้เยอะ น้องครับ ของกินนี้น้องเอาไปกินเถอะครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณพี่มากจริงๆค่ะ
คุณครับ คุณตัวคนเดียวมาหางานทำในเมือง มันไม่ง่ายเลยนะครับ ยิ่งคุณไม่มีเงินติดตัวแบบนี้ มันยิ่งยากขึ้นไปอีก เงินนี้คุณเก็บไว้ใช้นะครับ
คุณคะ ไม่ได้นะคะ เราไม่ได้รู้จักกันสักหน่อย ฉันรับเงินคุณไว้ไม่ได้จริงๆค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ คุณรับไว้เถอะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณมากจริงๆค่ะ ฉันชื่อปุยฝ้ายนะคะ ถ้าในอนาคตฉันหางานได้ เงินนี้ฉันจะรีบหามาคืนคุณค่ะ ขอบคุณมากจริงๆนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับคุณ ผมชื่อก้านะครับ บ้านผมก็อยู่ตรงข้างหน้านี่แหละ ซอยสิบเก้า บ้านเลขที่สองแปดแปดนะครับ ถ้าคุณมีปัญหาอะไรมาหาผมได้เลยนะครับ ผมยินดีช่วยคุณครับ
คุณคะ ขอบคุณคุณมากจริงๆนะคะ ในอนาคตฉันจะกลับมาตอบแทนบุญคุณคุณแน่นอนค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับคุณ พวกเราทุกคนออกจากบ้านเมืองของตัวเองเพื่อมาหางานทำ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ ปัญหาและอุปสรรคมันก็ต้องพบเจอเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแหละครับ คุณเองก็สู้ๆนะครับ ผมขอตัวก่อนนะครับ
เอ๊ะ นี่คุณเองเหรอ เดี๋ยวนี้นะกล้าดียังไงมาแย่งของคนอื่นแบบนี้ เจอดีแน่ ช่างมันเถอะ เงินก็ไม่ได้เยอะ ของกินนี้น้องเอาไปกินเถอะครับ
ใช่ ฉันเอง เมื่อห้าปีก่อนฉันต้องขอโทษคุณด้วยนะคะ ที่ฉันไปแย่งของกินของคุณน่ะ เออ แล้วนี่คุณกล้าอยู่บ้านไหมคะ
คุณมาหาก้าเหรอ บ้านหลังนี้เขาขายให้ผมแล้วครับ
ขายบ้านงั้นเหรอ ทำไมกล้าถึงขายบ้านล่ะคะ
คุณก้าเขาเป็นคนที่น่าสงสารมากเลยนะครับ เมื่อสองปีก่อนเขาช่วยเหลือเด็กผู้ชายคนหนึ่ง
คุณหมอครับ น้องผู้ชายที่ผมช่วยไว้เป็นยังไงบ้างครับ
น้องคนนั้นเขาไม่ได้เป็นอะไรมากค่ะ
แล้วขาผมจะหายเป็นปกติไหมครับ
ขาคุณโอกาสน้อยมากเลยค่ะที่จะหายเป็นปกติ
และต่อมาพ่อแม่เขาก็ดันป่วยหนักด้วย เงินทั้งหมดก็เอาไปรักษาจนหมดตัว เขาเลยขายบ้านหลังนี้ให้ผมครับ คุณก้าเขาเป็นคนที่น่าสงสารจริงๆเลยนะ ตอนนี้เขาก็ใช้ชีวิตอยู่คนเดียว
แล้วคุณรู้ไหมคะว่าคุณกล้าเขาอยู่ที่ไหน
ผมรู้อยู่ครับ บ้านของก้าอยู่ข้างหน้านี้แหละครับ คุณเดินตรงออกไป เลี้ยวซ้าย แล้วก็เลี้ยวขวา คุณจะเจอวัด แล้วจะมีซอยคุณเดินตรงเข้าไปสุดซอยเลยครับ บ้านของก้าอยู่หลังสุดท้ายเลยครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ก้า ฉันปุยฝ้ายเองนะ คุณจำฉันได้ไหม เมื่อห้าปีก่อนที่คุณเคยช่วยเหลือฉันไว้ไง
เงินนี้คุณเก็บไว้ใช้นะครับ
ฉันรับเงินคุณไว้ไม่ได้จริงๆค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ คุณรับไว้เถอะ จำได้ครับ
ก้า ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับคุณ ฉันรู้หมดแล้วนะ คุณคงลำบากและเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากเลยใช่ไหม คุณเองก็ตัวคนเดียว ไม่มีคนดูแล แถมขาก็ยังเจ็บด้วย คุณไปอยู่กับฉันเถอะนะคะ เดี๋ยวฉันดูแลคุณเอง
ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมไม่อยากเป็นภาระของใคร และผมก็ไม่อยากทำให้คุณลำบากครับ
ก้า คุณตกลงไปอยู่กับฉันเถอะนะ ถ้าตอนนั้นคุณไม่ช่วยฉันไว้ ตอนนี้ฉันก็ไม่มีโอกาสประสบความสำเร็จเหมือนทุกวันนี้หรอก บุญคุณของคุณ ฉันจำไว้ในใจเสมอเลยนะ
แต่สิ่งที่ผมทำไป ผมก็ไม่ได้หวังอะไรอยู่แล้วครับ ผมทำไปเพราะอยากช่วยเหลือจริงๆครับ
ก้า ถึงคุณจะไม่ต้องการผลตอบแทนจากฉัน แต่ฉันก็ไม่เคยลืมบุญคุณที่คุณช่วยฉันไว้เลยนะ ยังไงฉันก็จะดูแลคุณเอง เพราะว่าคุณเคยช่วยชีวิตฉันไว้ ก้า ไปกับฉันเถอะนะ เดี๋ยวฉันจะดูแลคุณเอง ไปกับฉันเถอะนะก้า